สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้การงานอาชีพชั้นป .หก เราจะมาเรียนรู้การใช้และการดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านกัน ซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยชีวิตให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น มีมากมายหลายอย่างในชีวิตเราณเวลานี้ เรามาเรียนรู้วิธีการใช้งาน การดูแลรักษาของเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิด ซึ่งครูคิดว่าน่าจะมีกันทุกบ้านนะจ๊ะ อ่ะ ไปดูกันเลย อย่างแรกคือนี่ โทรทัศน์นะครับ โทรทัศน์เดี๋ยวนี้ก็เป็นจอแบน มี แอล อี ดี แอล ซี ดี ซึ่งมันต่างกันยังไง แอล ซี ดี เนี่ยจะให้ความสว่างมากกว่า แต่เป็นรุ่นเก่า ส่วนรุ่นใหม่จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ เป็น Electronic Light ซึ่งจะบางทำให้สามารถทำความบางให้จอได้ ความสว่างอาจจะไม่เท่า แอล ซี ดี แต่ว่ากินไฟน้อยกว่า สว่างไม่เท่า บางกว่า กินไฟน้อยกว่านะครับ แอล ซี ดี ก็จะมีความสว่างมากกว่า แต่มีความหนากว่า แล้วก็จะมีเรื่องความร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนมันจะออกมาด้านหลังทีวี เวลาใช้งานอย่าวางทีวีนะครับ ให้มันติดผนังนะ ควรจะวางในที่ที่มันมีอากาศถ่ายเทได้ แล้ววางให้ห่างจากผนังอย่างน้อย สิบ เซนติเมตร สอง ไม่ปรับหน้าจอให้สว่างเกินไป และสาม เมื่อเลิกใช้งานควรจะถอดปลั๊กทิ้งเลยนะครับ บางบ้านนี่เสียบปลั๊กตลอดแล้วก็ปิดแค่รีโมท ซึ่งอันนั้นเครื่องเล่นทีวีของเราหรือโทรทัศน์ของเราก็ยังกินไฟอยู่นะครับ ควรจะถอดปลั๊กทิ้งเลย ส่วนการดูแลรักษานะครับ การทำความสะอาด นักเรียนจำไว้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดก่อนจะทำการดูแลรักษาการทำความสะอาด ให้นักเรียนถอดปลั๊กทิ้งก่อนให้มั่นใจว่ามันไม่มีไฟฟ้าอยู่ในนั้นนะครับ เสร็จแล้วใช้ผ้าที่อ่อนนุ่มนะครับ ชุบน้ำบิดมาบิดให้แห้งๆมาแล้วเช็ดหน้าจอไปทางเดียวกัน นักเรียนจะเช็ดซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย บนลงล่าง ล่างขึ้นบนก็ได้แต่ให้เป็นทางเดียวกัน อย่าเช็ดมั่วๆอย่างนี้ เวลาเช็ดเช็ด เช็ด เช็ดไปทางเดียวกันนะครับ หรือนักเรียนจะใช้น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอคอมพิวเตอร์ช่วยก็ได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นต่อไป อันนี้ทุกบ้านน่าจะมีอยู่แล้วคือ นี่ พัดลมนะครับ พัดลมเป็นอุปกรณ์ทำให้เราเย็นสบายช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ยิ่งเมืองไทยเป็นเมืองร้อน ทุกบ้านก็ควรจะมีพัดลม แล้วบางบ้านมีมากกว่าหนึ่งอันด้วยนะครับ พัดลมเนี่ยอย่าเสียบปลั๊กทิ้งไว้ โดยเฉพาะพัดลมสมัยใหม่มีรีโมทเนี่ยยิ่งไม่ควรเสียบปลั๊กเพราะมันก็จะกินพลังงานไฟฟ้าอยู่นะครับ เมื่อไม่ใช้ก็ควรจะปิดเช่นเราไม่อยู่ในห้องแล้วเราออกไปวิ่งเล่นข้างนอกพัดลมเราควรจะปิดบ้างไม่ใช่เปิดตลอดเวลาเพื่อเป็นการพักมอเตอร์ไม่ให้มอเตอร์ร้อนเกินไปมันจะไหม้ได้นะครับควรวางในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกพัดลมหลักการก็คือเขาจะดูดอากาศจากด้านหลังเข้ามาด้านหน้าถ้านักเรียนเอาด้านหลังไปวางติดกับผนังเกินไปมันก็จะไม่มีอากาศเย็นๆพัดมาให้เรา มันก็จะเป็นอากาศร้อนๆนะครับส่วนการทำความสะอาดหรือรักษาอย่าลืมกฎข้อสำคัญของการดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าคือถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นออกก่อนให้มั่นใจทุกครั้งนะครับไฟจะได้ไม่ดูดเราได้การทำความสะอาดนะครับให้ถอดใบพัดตะแกรงล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างจานหรือจะเป็นผงซักฟอกก็ได้แล้วผึ่งลมให้แห้งอย่าไปตากแดดนะครับเพราะมันเป็นพลาสติกมันอาจจะกรอบแต่เสียหายได้เพราะฉะนั้นไปผึ่งลมให้แห้งแล้วประกอบกลับให้เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่าถอดมาล้างแล้วประกอบกลับไม่ได้นะส่วนตัวที่มันเป็นข้อต่อข้อหมุนได้ต่างๆให้ใช้น้ำมันหล่อลื่นน้ำมันจักรหยอดบ้างนะครับเพื่อให้มันมีความลื่นทำให้มีอายุการใช้งานได้นานขึ้นเครื่องใช้ไฟฟ้าอันดับต่อไปอันนี้ก็คาดว่ามีทุกบ้านคืออันนี้ตะแดนปึ๊บเตารีดถูกต้องเตารีดนะครับเป็นอุปกรณ์ช่วยในการทำให้เสื้อผ้าเราเรียบเพราะนั้นเตารีดเนี่ยต้องแห้งเสมอ บางบ้านเวลารีดผ้าชอบใช้น้ำยาอัดกลีบน้ำยารีดผ้าหรือน้ำเปล่าฉีดเพื่อให้รีดผ้าได้ง่ายเพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยเวลานักเรียนจะฉีดเนี่ยควรเอาเตารีดให้ห่างแล้วฉีดน้ำลงไปในเสื้อผ้านะครับปรับอุณหภูมิเสื้อผ้าให้เหมาะนะครับเอ้ยปรับอุณหภูมิเตารีดให้เหมาะกับชนิดของผ้าที่เราจะรีดเช่นผ้าฝ้ายเราก็ควรจะใช้ความร้อนระดับ แรง ถ้าเป็นผ้า ไนลอนนะครับผ้าใยสังเคราะห์ต่างๆพวกนี้ควรใช้ความร้อนอ่อนๆไม่งั้นผ้าจะไหม้ได้ นะครับส่วนการดูแลรักษาเหมือนเดิมถอดปลั๊ก ให้ ไม่มีไฟเดินแน่นอนปล่อยให้เย็นนิดนึงให้มันอุ่นๆพออุ่นๆเนี่ยใช้ผ้านะครับนุ่มๆเช็ดให้ทั่ว ไม่ใช่เช็ดตอนร้อนนะครับเตาต้องอุ่น ตอนร้อนอาจจะทำให้มือเราโดนความร้อน ลวกได้ แต่ถ้านักเรียนรีดแล้วมีรอยไหม้เกิดขึ้นบนเตารีดบางคนรีดผ้าไหม้ให้เอาเตารีดนั้นไปรีดบนใบตองนะครับใบตองสดๆนี่แหละ รีดกลับไปกลับมานะครับ <coughs> เสียบปลั๊กด้วยรีด ลน ไอ้ ใบตองมันไหม้มันเป็นสีน้ำตาลจากสีเขียวกลายเป็นสีน้ำตาลแก่ๆ ก็ให้เอาออกเอาปลั๊กออกแล้วเอาผ้า เช็ดตอนที่เตารีดอุ่นๆนะครับรอยไหม้ก็จะหายไป และทำให้เตารีดนั้นน่าสัมผัสดีขึ้นเช็ดได้ ง่ายขึ้นรีดได้ดีขึ้น อ่ะต่อไปเรามาดูเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้เราย้ายห้องกันนิดหนึ่ง จากในบ้านเราออกไปตรงครัวกันดีกว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่อไปที่ครูจะนำเสนอคืออันนี้ แดง ถูกต้องค่ะเตาอะไรเอ้ยไม่ใช่เตาเขาเรียกว่า ตู้เย็น เป็นตู้เอาไว้เก็บอาหารของสดของแห้งเดี๋ยวนี้บางบ้านใช้ตู้เย็นแทนตู้กับข้าวนะครับสมัยครูเด็กๆยังมีตู้กับข้าวอยู่ เอาไว้เก็บกับข้าวที่ปรุงสำเร็จแล้วแต่เดี๋ยวนี้ ตู้เย็นสารพัดประโยชน์เก็บทุกอย่าง ของสดของแห้ง น้ำไอติมน้ำแข็งเก็บหมดเลยเพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ย ไม่เปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆเพราะฉะนั้นความเย็นมันจะหนีออกไปและทำให้กินไฟเยอะไม่ใส่ของที่ร้อนนะครับเช่นอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่ๆแล้วเราไม่ทานวันนี้แม่จะเก็บไว้ตอนเย็น เราเอาไปใส่เลย ตู้เย็นมันจะทำงานหนักนะครับ ไม่ใส่ของให้มันเยอะจนเกินไป เพราะความเย็นเนี่ยมันไม่สามารถจะกระจายได้ทั่ว ตู้เย็นส่วนมากเนี่ย ความเย็นก็จะทำจากข้างบน นะครับช่องแช่แข็งแล้วก็กระจายความเย็นลงมาข้างล่าง ถ้าเราใส่ของไปเยอะความเย็นมันก็จะอยู่เฉพาะข้างบนช่องแช่แข็งมันไม่สามารถกระจายลงมาถึงข้างล่างได้นะครับเพราะนั้นไม่ควรจะใส่ของแน่นจนเกินไป ช่องข้างบนเป็นช่องแช่แข็งเพราะน้ำมันละลายน้ำแข็งสังเกตดูถ้าน้ำแข็งมันหนาเกินประมาณหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยนักเรียนกดละลายน้ำแข็งได้แล้วนะครับ แต่ข้อสำคัญอย่าเอามีดหรือของมีคมไปแซะน้ำแข็ง อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับท่อทำความเย็นได้น้ำยามันจะรั่วซึมออกมานะครับ การทำความสะอาดนะครับ ใช้ผ้าอย่าลืมถอดปลั๊กออกก่อน เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดก่อนทำความสะอาดควรจะถอดปลั๊กออกก่อน แล้วใช้ผ้าอ่อนนุ่มชุบน้ำนะครับ บิดมาเช็ดล้างให้สะอาดทั้งภายนอกภายใน ควรจะหาถ่านหุงข้าวหรือกากกาแฟ ใส่เข้าไปในตู้เย็นเพื่อเป็นการดูดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ถ่านหุงข้าวมีคุณสมบัติในการดูดกลิ่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใส่ ถ้วยเล็กๆจะไปวางไว้มุมใดมุมหนึ่งในตู้เย็น เวลาละลายน้ำแข็งเสร็จเนี่ยให้เช็ดนะครับ ภายนอกภายในให้แห้ง นะครับ แล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้ให้ลมมัน พัดผ่านทำให้แห้ง เราจะได้ ไม่มีกลิ่นด้วย แล้วค่อยปิด แล้วก็เสียบปลั๊กให้ ทำความเย็นต่อไปแล้วเอาของไปเก็บนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นต่อไปคือแอร์ ครูว่ามีทุกบ้านเหมือนกัน นะครับ อันนี้เรียกว่ากระติกน้ำร้อนไฟฟ้า เอาไว้ต้มน้ำ คุณพ่อคุณแม่เอาไว้ชงกาแฟทาน เราไว้ต้มมาม่านะครับ การใช้งานเนี่ยควรตรวจสอบระดับน้ำ ว่ามี เพียงพอไหม ถ้ามีน้อยหรือไม่มีไม่ควรใช้ให้รีบถอดปลั๊กออกเพราะแผ่นทำความร้อนข้างล่างมันจะไหม้ได้นะครับ ตรวจดูปลั๊กไฟว่าติดแน่นหรือมีการชำรุดหรือไม่ ถ้าติดไม่แน่น ก็ไม่สามารถต้มน้ำแต่ถ้าชำรุดเช่นหนูไปกัดสาย มันก็ทำให้ช็อตได้นะครับ ห้ามใช้ฝอยขัดหม้อหรือของมีคมไปขัดด้านในหม้อ <coughs> มันจะเกิดความเสียหายนะครับ อย่าวางไว้ในบริเวณที่เปียกชื้น เห็นว่ากระติกน้ำร้อนใส่น้ำทุกวัน วางไว้ในซิงค์ อ่างไว้ในอ่างล้างจานเลย มันอาจจะมีไฟช็อต ไฟรั่วดูดเราได้นะครับ การทำความสะอาด ให้ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ บิดมาเช็ดด้านนอก ถ้าด้านในให้เทน้ำทิ้ง แล้วรอให้เย็น เสร็จแล้วใช้ฟองน้ำนะครับ ชุบน้ำยาล้างจาน ล้างให้สะอาดใส่น้ำให้สะอาด ล้างเข้าไปจนน้ำยาล้างจานหมด แล้วเราก็คว่ำไว้ให้แห้งนะครับ หรือถ้ามันมีตะกันอยู่ในหม้อ ในกระติกน้ำร้อนเราเยอะ คุณแนะนำว่าให้เอาน้ำเปล่าผสมน้ำส้มสายชู แล้วต้มให้เดือดนะครับ ต้มให้เดือดให้น้ำส้มสายชูมันไปกัดตะกันพวกนั้นก่อนเราค่อยเอาน้ำยาล้างจานล้าง นะครับจะทำให้ตะกันมันออกง่ายขึ้น อันสุดท้ายอันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีแต่ไม่ทุกบ้านนะครับ คือนี่อะไรเอ่ย เตาไมโครเวฟนะครับ เตาไมโครเวฟ เตาไมโครเวฟเอาไว้อุ่นอาหาร เอาไว้ประกอบอาหารได้นะครับ เวลาใช้งานเราควรจะนำภาชนะที่เขารองรับกับเตาไมโครเวฟ การทำให้อาหารสุกของไมโครเวฟคือการส่งคลื่นไมโครเวฟออกมา สั่นสะเทือนเซลล์ของอาหารทำให้เกิดความร้อนจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับ เหมือนเราเอามือมาสีกัน มันจะมีความร้อน ไมโครเวฟก็เหมือนกัน ก็จะทำให้เซลล์มันหมุนเกิดการเสียดสีสั่นสะเทือนทำให้ความร้อนออกจากข้างใน เพราะนั้นเนี่ยภาชนะก็สำคัญ ภาชนะก็ต้องเป็นภาชนะที่รองรับกับไมโครเวฟ ไม่ควรเอาภาชนะสุ่มสี่สุ่มห้าไปใส่ แล้วเวลาใช้งานอุ่นอาหารหรือประกอบอาหารควรจะเป็นรุ่นที่มีฝาปิดภาชนะอันนั้นด้วย ไม่ให้อาหารมันกระจายไปเลอะด้านในได้นะครับ <coughs> เลือกอุณหภูมิให้เหมาะสมกับอาหาร อย่าเลือกให้มันแรงเกินไป ไม่งั้นมันจะทำให้ข้างในสกปรกได้ การทำความสะอาดนะครับ ให้ถอดปลั๊ก อย่าลืมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเราควรจะถอดปลั๊กออกก่อนให้มั่นใจว่าไม่มีไฟอยู่ในนั้น แล้วเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ ชุบน้ำยาล้างจาน เช็ดให้ทั่วภายในนะครับ ข้างนอกให้แห้งสนิท แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำบิดมาเช็ดอีกทีล้างพวกฟองน้ำพวกนี้ไป ไม่ใช่เอาน้ำไปล้างเลยนะครับ แต่ถ้ามีรอยเปื้อนที่น้ำยาล้างจานมันล้างไม่ออก แนะนำให้ใช้ผงเบกกิ้งโซดานะครับ หรือผงฟูนี่แหละ เทไปในฟองน้ำแล้วนำไปเช็ดขัดบริเวณที่เปื้อนก่อน แล้วเสร็จแล้วค่อยเอาฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานนะครับ ไปเช็ดแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำบิดมาเช็ดทำความสะอาดให้แห้งแนะนำว่าคนจะเปิดฝาเปิดประตูของไมโครเวฟทิ้งไว้บ้าง ไม่ใช่อุ่นอาหารอย่างเดียวแล้วปิดตลอดเวลานะครับ มันจะได้เอาอากาศที่ไม่พึงประสงค์ข้างในออกมาบ้างสำหรับวันนี้ก็แนะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าคร่าวๆที่ทุกบ้านน่าจะมีนะครับแค่หกชนิดสำหรับวันนี้ก็จบนะครับ สวัสดีครับนักเรียน บ๊ายบาย